เรื่องเองเห็นผีแล้วไงวะ โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีก่อน ตอนที่ผมเรียนอยู่ ปวช 2 สอบกลางภาคเดือนตุลาคมเสร็จ ทางโรงเรียนก็ให้นักศึกษาไปฝึกงานกับศูนย์ราชการต่างๆในจังหวัดนะครับ โดยทำการจับฉลากกันว่าใครจะได้ไปฝึกที่ไหน ปรากฏว่าผมกับเพื่อนอีก 2 คนได้ไปฝึกงานที่สาธารณสุขอำเภอเมืองใกล้กับศาลากลางจังหวัดครับ ไปฝึกงานได้ 2 วันพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาก็ชวนผมบอกลองไปทำอาสาไหมที่มูลนิธิ ผมถามเก็บศพเหรอพี่ ไม่ไหวมั้ง แกหยอกผมว่าทำอย่างกับเห็นผีกลัวผีอย่างนั้นล่ะ ผมเลยไม่อยากขัด เลยบอกพี่เขาไปก็ได้ครับ พอดีว่าวันนั้นมีเหตุจริงๆ เป็นผู้หญิงขี่รถชนกับ10 ล้อตายคาที่ สมองกระจายเต็มถนน ผมนั่งรถไปกับพี่เขา และเจ้าหน้าที่มูลนิธิอีก2 คนไปถึงเห็นสภาพศพแบบดูไม่ได้เลยครับ นอนคว่ำเหลือแค่ตัวถึงคอหัวเลอะ พี่บอกให้ผมไปเข็นรถคนตายไปไว้ข้างถนนเพื่อรอตำรวจ ผมเดินไปจับแฮนด์รถ ปรากฏว่ามันมีของเหลวบางอย่างติดอยู่ ผมเอามือขึ้นมาดูก็ตกใจ เห็นเป็นสีเหลืองๆมีเส้นเลือดอยู่ สิ่งแรกที่คิดได้คือมันสมองแน่นอน ผมรีบเอามือเช็ดกับพื้นถนนทันที ตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงพูดมาว่ามึงเอาสมองกูไปถูพื้นทำไม ผมเงยหน้ามาเห็นผู้หญิงที่ตายนั่งอยู่บนเบาะรถกำลังมองมาทางผม ผมนิ่งอึ้งมองเธอตาต่อตาอยู่พักหนึ่ง จนพี่ที่มูลนิธิมาเรียกโดยการดึงเสื้อผม พี่แกบอกเรียกผมอยู่นานแล้ว แต่ผมเอาแต่นั่งนิ่งมองเบาะรถ แกแซวผมใหญ่ว่าเอ็งเห็นผีหรือไงวะ แล้วก็ใช้ผมไปเอาศพขึ้นรถโดยที่ผมต้องนั่งในแคปหลังกับศพ และพี่อีกคนหนึ่ง ก่อนที่ประตูแคปหลังจะปิด ภาพที่เห็นคือผู้หญิงคนนั้นยืนไม่มีหัวอยู่กลางถนน ผมก็ได้แต่กลัวและสงสารเธอในเวลาเดียวกัน แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมก็ยังไปช่วยที่มูลนิธิอีก 3-4 ครั้งครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันจนจบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ